ข่อยแล้วข่อยก็ลุกหนี พอข่อยลุกหนีก็มีแต่คนเนี่ยเข้าไปกราบเพิ่น
อืมเอาช่างคมนี่ฝันเห็นปู่ศิลาบ่
แม่นฝันฝันได้ได้เป็นเดือนแล้ว
แต่โดนแล้ว แต่ก่อนสิไปขายของ
แม่น ขายของได้ประมาณ ว่า ประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
อืมก็มาฝันเห็นปู่ศิลา
จากที่บ่เคยคิดได้ไปไปฝันเห็นหลวงปู่ศิลาว่าหลวงปู่ ได้เข้าไปกราบเพิ่นเด้
อืม
แต่ว่าเป็นวัดเป็นวัดบ่บ่งามเด้เป็นวัดไม้เก่าๆ ไปกราบเพิ่น ไปกราบเพิ่นแล้วพอหลวงปู่ผมขอไอ้ เหรียญไปค้าขายแหน่ว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เอาเหรียญ ขึ้นไปปลดยางเพิ่นน่ะมาให้ บัดนี้ บัดนี้ในเหรียญเพิ่นนั่นในในเหรียญนั่นบ่มีหลวงเหรียญหลวงปู่เลยเออมีแต่เหรียญอื่นข้อยบ่เอาเด้
อืมในฝันเปล่า
ในฝันบ่เอา บัดนี้ผมขอของไปค้าขายหลวงปู่บัดนี้เพิ่นก็เอาบันได บันไดลิงบันไดอันเฮ็ด
อืม
เหยียบเหยียบเฮ็ดของอิหยังนะเออ
เออเออ
ไปก่ายถึงหลังคาโบสถ์ หลังคากุฏิแหม ง้อยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เทิงหลังคาเนี่ยมันสิมีไหแดงๆอยู่ ไหแดงๆเก่าๆเพิ่นก็ไปเปิดออกมา ไปไปหยิบเหรียญมาเป็นเหรียญสามหน้า เป็นเป็นเหรียญเป็นเหรียญสามหน้าแล้วก็มี ที่ที่จำได้เป็นเพชรอยู่หน้าผากทั้งสามเหรียญเลย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เอาให้ข่อย บัดนี้เพิ่นก็เอาด้ายสีแดงนี่เด้ด้ายสีแดงบ่แม่นเนื้อนี่แดงนี่เลยเด้
อืมอืมแดงสิเนาะ
แดงแดงน้อยๆแดงน้อยๆมาผูกแขนให้ข่อยอืม มาผูกแขนให้ข่อยแล้วข่อยก็กราบเพิ่น ข่อยก็กราบลาเพิ่นนะแล้วข่อยก็ลุกหนีพอลุกหนีคนอันที่ทาไหว้เพิ่นนี่แหม บึ้มเข้ามาหาเพิ่นแหม
อืม
อืม
วันนี้มาค้าขายก็ขายของดี
ค้าขายก็ขายของดีร่ำรวยไปโอ้บ่แม่น <laughs> ค้า
ถ้าได้รวยเดี๋ยวก็รวย
เดี๋ยวก็รวยค้าค้าขายดีนะค้าขายดีถือว่าให้การต้อนรับดีไหม
อืม จากนิมิตมาเนี่ย
เออจากที่ฝันเห็นหลวงปู่ศิลามา
อื มแสดงเพิ่นก็สิอวยพรไปค้าขายดีเนาะ
อืม เพิ่น เอาด้ายแดงมาผูกแขนให้ข่อย
เพราะว่าเฮาเฮาระลึกถึงเพิ่นดูเด้เฮาว่าสิไปเนาะ
แม่น
บ่ได้พากันไปจักเที่ย
บ่ได้ไปเที่ยที่แรกว่าสิไปก็เลยได้ลงเทปก่อน
เออ
อืม
อืมก็เอาปู่ก็ประสิทธิ์ประสาทพรให้เนาะให้ไปค้าไปขายดี
อืมจั่งได้ไปฝันว่าพ่อเพิ่นไปขอเหรียญเพิ่นล่ะแต่ว่าเหรียญเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่มีเหรียญ
อืม ครับคือว่า
เพิ่น เพิ่นเลยเอาบันไดลิงเนี่ยขึ้นไปถึงหลังคาไอ้คล้ายๆหลังคาโบสถ์เก่าๆดอก
อืม ครับ
ขึ้นไปไปเปิดไหมา
อืมคือว่าอันงวดนี้งวดสิบหกสิงหาคมเฮาเนี่ย หกเจ็ดนี่อันพอเราฝันดีแล้วติ พอสังคมนะ
โอ้ยหลวงพ่อแล้วก็ฝันว่ามีสองผัวเมียเว้ากันมาถึงรางวัลที่หนึ่ง เราไว้ฟังเมื่อวานนี่
เออเออ
ถึงถึงรางวัลที่หนึ่งโซเซกันนะดีใจ
อืมผัวกับเมีย
ผัวกับเมียบัดนี้พ่อก็เลยไปขอเลขเบิ่งนำเพิ่น
ครับ
หกตัวเด้เลขมีมีหกตัวแต่ว่าจำได้แต่สองตัวท้ายเพิ่นน่ะว่า
อืม อ่า เออ
อันนี้พอเราไว้ฟังเนี่ย
ครับ
เป็นเก้าสองเพิ่นน่ะว่า แต่ว่าพอเราก็ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบแล้วมั้ง
อืมหมายถึงว่า พอเราเนี่ยไปเห็นสองผัวเมียก็ถูกกันเลขรางวัลที่หนึ่ง
แม่น
ก็โศกันว่าตัวนั้นตัวนี้
ดีดีใจเออตอนนี้ก็เลยไปขอเบิ่งนำเขา
เออ ไปเบิ่งนำเขา
เขาก็ให้เบิ่ง
ครับ
เลขมีหกตัวเพิ่นน่ะว่าแต่ว่าจำบ่ได้
เออ
จำได้เลขท้ายสองตัวคือเก้าสองเพิ่นน่ะว่า
อืม
จักไว้อันนี้ก็ อันนี้ก็
เป็นความฝันของพ่อเนาะ
แม่นบ่แม่นมันเป็นแค่ความฝันเราก็บ่รู้เนาะแต่ว่าเราก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะวะสอง
ครับ อืม
สองใบอยู่
มันสิบ่แม่นเลขบนเด้อติ <laughs> เป็นลอตเตอรี่เด้
อันนี้เลขพอเด้ออันนี้บ่แม่นเลข
เอออาจจะเป็นเลขล่างก็ได้เนาะ
อืมอันนี้ก็บ่
เฮาก็บ่ฮู้เนาะสังคมเนาะแต่ว่าพอเราเว้าฟังเราก็ซื้อไปแล้ว
บ่รู้ ซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้คู่หนึ่ง
อืม สังคมก็สิเล่นอยู่แม่นบ่ครับ
ก็ว่าสิ
ซื้ออยู่
ซื้อไว้อยู่
อืม เอาก็น่าสนใจนะครับ
ให้ให้มันฮอดมื้อกัน
เดี๋ยวมาลอยเขียนตัวเลขให้นะครับ
แต่ว่าอันนี้เลขอันพอเด้อ เลข
อืมๆต่างหาก
เลขสร้างความก็อีก มาที่ต่างหากอีกคลิปหนึ่ง
ครับผม อันนี้เลขพอเนาะ
แม่น
เป็นอันนะครับกิโลใหญ่ เอานะครับสังคมก็สิได้พายายไปหาหมอนะครับพอดียายบ่ค่อยมีแฮง แม่ แฟนเพิ่นนะครับเนาะแม่พันธุ์เฮานี่ล่ะ สิได้ไปโรงพยาบาลสังคมก็ว่าเป็นเลข ของพ่อแล้วนะครับ พ่อเราฝันว่า สองผัวเมียถือรางวัลที่หนึ่งโศกันแซวนะครับว่าถือรางวัลที่หนึ่ง เลขพอเลยไปขอเบิ่งนำว่าเป็นเก้าสองนะครับคมเด้อนะครับ เป็นความฝันของพ่อสังคม เลขหกโตวจำได้แต่เก้าสองนะครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องให้โชคให้มันกันนะครับสำหรับแนวทางของสังคมนะครับเอาความฝันพอมาเล่าสู่ฟัง เอาให้โชคให้มันกันครับขอบคุณสังคมหลายๆ
ขอบคุณครับเฮงๆ
จะ จะได้ไปธุระแล้ว
เฮงๆมันๆเนาะสิไปสิไปธุระเออ
<laughs> ครับมีแห้งมันๆ ครับครับ พอดี เมียเราพอมีแห้งนะครับสังคมก็สิไปธุระไปโรงพยาบาลจะเข้า หมอรวยก็ เอาความฝันของพ่อสังคมมาเล่าสู่ฟังนะครับ เป็นเลข ว่าหลายตัวเนาะเป็นเลขหกตัวแต่ว่าได้จำได้สองตัวท้ายเท่านั้น
จำได้สองตัวท้าย
อืมจำได้แค่สองตัวท้ายนะครับ
อันนี้โทรศัพท์บนไหนโอ้ยหมดขึ้นไหม
อิหยังล่ะสองตัวท้าย
ป้าเมียขึ้นมากิน
<laughs> แต่ว่าเลข
หมดขึ้น
เลขนี่ก็ชัดเจนนะครับ เลข
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แน่จ้อยเนี่ย
อืมจำได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเลข
โอ้ยหมดขึ้นเลย
หมดหลาย
สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ไปแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยหมดขึ้นเต็มมายาเลย
คือ เก้าสองสองเก้านะครับสำหรับพอเพิ่นมาเล่าสู่ฟังนะครับ พอเพิ่นมาเล่าสู่ฟังคือเก้าสองสองเก้าเด้อนะครับ ไปโชคให้มาในทางของสังคมในวันนี้นะครับเพิ่นเอาความฝันของพ่อเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง พอดีพ่อเพิ่นนี่แหละฝันนะครับแล้วซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบ ฝันว่าผัวเมียเขาถือรางวัลที่หนึ่งโศกันแซวแซวนะครับ ว่าถือรางวัลที่หนึ่งนะครับสังคม พ่อของสังคมก็เลยไปขอเบิ่ง ก็จำได้แต่เก้าสองนะครับเพิ่นก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ สังคมก็มาแบ่งปันพี่แบ่งปันพี่น้องนะครับบ่ได้แพง พอดีพอ จ่ายเราก็สิไปโรงพยาบาลนะครับ สังคมก็สิได้ไปธุระก็เลยสิได้ จบการสัมภาษณ์เท่านี้นะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับหาโชคหาหมานกัน ให้เฮงปังๆลับๆรวยๆกันนะครับสำหรับแนวทางของ พ่อสังคมนะครับ พอดี พอเราก็จำได้แค่นี้แหละพี่น้องจำบ่ได้หลายนะครับจำได้แค่ เลขสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขหกตัวนี่จำบ่ได้นะครับจำได้แค่สองตัวท้าย แต่ว่าจำได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นเก้าสอง สำหรับในทางของสังคมนี่เพิ่นกำลังเตรียมตัวนะครับ ไปแล้ว พายายไปโรงพยาบาลแล้ว
อาบังบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย มาเล่นหน่อยไม่ใช่มาซองเมืองยาย ทำยายอยู่บ่ยายบ่สบาย ผมขายของกรุงเทพ ขายกับเขาก็ได้ยังไง
จะบ่ได้ขี่รถเข้ามาบ่เป็นจังได
ครับ
จะบ่ได้ขี่รถเข้ามา
ไหน พายายไปหาหมอ
เรียกว่าก็จะบ่ได้ขี่รถเข้ามาทางในบ่
หมดแล้วขึ้นมาขึ้นที่ก็ได้
เด้อย่างไว้บ่ล่ะ
ก็บอกย้ายมาขึ้นนี่ก็ได้
เออเออ เออเราจะละ นะครับ สังคมก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
เอ้ยมื้อน่ะไปกรุงเทพแล้วเอ้ย
อืมขึ้นขึ้นกรุงเทพเลย
มื้อลงเทพบ๊ายบายละมื้อบ่ายไปลงเทพ
ครับ วันนี้พอดีมาเบิ่งยายอยู่โรงพยาบาลนำเนาะ
แม่น
มาเบิ่งแม่สังคมบ่ค่อยมีแฮง
แม่บ่สบาย
อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ แล้วพอดียายทางพี่ก็บ่สบายคือกันก็เลยมาเบิ่งสองฝั่งเลย ทางแฟนทางแฟนหรือทางของสังคมนะครับ แต่ว่าแนวทางเพิ่นให้มาแล้วเด้อนะครับ เป็นความฝันของพ่อสังคม ตัวเลขคือ เก้าสองนะครับหมอรวยกลับไปพร้อมสองเก้า
เอาบักขี้ไล่มันเอาน้ำไปนี่นะบักขี้ไล่แม่
แต่ว่า
นี่ไว้
ฮะ
เอาน้ำไปกินด้วยเลย
แต่ความฝันเนี่ยก็เพิ่นจำได้นะครับ
ขี้ไล่มันกินบักน้ำไปนี่
เลขหกตัวจำได้แค่สองตัวท้ายคือเก้าสองนะครับ หมอรวยกลับไปพร้อมเก้าสองสองเก้า ในวันนี้ก็ให้โชคให้มันกันสุขผู้สุขคน
เอาเอาน้ำไปกินเนี่ยบักขี้ไล่เอาน้ำมา
นั่น อ้าก็เจ็บได้หลายเถอะ
<laughs> มันเป็นหลักเอาแต่ไว้แต่บ่รถเว้ย
เออ เจ้ดูเสียงอะไรเจ้าเจ้
โอ้ ยบัก
โอ้มัน
กูมา มันก็ได้
มันญาติพยคมบ่ได้เมียบ้านตัวเนี่ยเอาเมียบ้านตัวนะ เอานะครับเอาขอบคุณสังคมหลายๆที่แบ่งปันแนวทางดีให้พี่ให้น้องให้โชคให้มานนำเลขของพ่อสังคม
เงี้ยมันมันนะครับวันนี้
ในวันนี้กันนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ